สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการท้องถิ่นไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายน 2557 กับดิฉันนิชนันท์แจ่มดวง ทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะคะ รายการท้องถิ่นไทยทางพีซทีวีแห่งนี้นี่แหละค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ เวลาตั้งแต่ 21 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิกานั่นเองค่ะ รายการที่จะทำให้คุณนะคะมีความเข้าใจในท้องถิ่นมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและตระหนักถึงความสำคัญของท้องถิ่นนั่นเองค่ะ มาสนทนาเรื่องท้องถิ่นที่คนทั่วไทยควรจะทราบนะคะ กับอดีตสสจังหวัดลำพูนค่ะ ท่านสงวน พงษ์มณีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยากจะสนทนาเกี่ยวกับวิถีชีวิตของท้องถิ่นกันบ้างค่ะคุณลุงสงวนคะวิถีชีวิตท้องถิ่นถ้าจะไปดูกันที่ทางภาคเหนือ
ครับผม
ส่วนมากเขามีวิถีชีวิตทั้งดั้งเดิมมาจนถึงปัจจุบันเหมือนหรือต่างกันอย่างไรบ้างคะ
มันมีเรื่องที่สำคัญนั้นหนึ่งก็คือคนที่ทั่วประเทศนี่นะ คนทั่วประเทศเนี่ย การกินอยู่ของคนเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตที่สำคัญเป็นหลัก
ค่ะ
ที่สำคัญอันที่หนึ่งก็คือกินตามฤดูกาล
อืม
หนึ่งฤดูกาลมีอะไรบ้างก็กินเช่นว่า
ค่ะ
หน้าเห็ดกินเห็ดหน้านอกินนอหน้าผัก ก็กินผัก
คือหาอะไรได้ตามแต่ฤดูกาลของเขานะคะ
ฤดูกาล คือว่า ถ้ามองในแง่ของสังคมโบราณเนี่ยนะ สิ่งนี้เป็นปัจจัยทำให้อายุคนจะยืนยาวหรือเปล่าอยู่ที่การกินตามฤดูกาล
ค่ะ
วันนี้สังคมไทยเนี่ยกินของปรุงแต่งเยอะ
ค่ะ
เช่นเนื้อสัตว์ก็จะเคยกินไก่เนาะ4 เดือน 5 เดือนถึงจะกินได้แหละกลายเป็น45 วันกินได้ละ
ค่ะ
อย่างเงี้ยมันก็ถือว่า มันปรุงแต่งเกินเหตุ
ค่ะ
มันจะดีหรือเปล่าเราตัดสินไม่ได้แต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยต้องกินอาหารตามฤดูกาลอันนี้เป็นเรื่องหลัก
ค่ะ
ภาคเหนือที่สำคัญก็คือกินเห็ด
เห็ดเลย
เห็ดนี่เป็นอาหารหลัก
ส่วนตัวชอบมาก
ชอบมาก
ชอบรับประทานเห็ดค่ะ
เห็ดนี่มีประโยชน์เป็นเชื้อราอย่างหนึ่งที่มีประโยชน์ทีนี้ปัญหาก็คือ
ค่ะ
มันตายกันทุกปี
ก็จะเห็นข่าวตามหน้าหนึ่ง
ครับ ครับผม
ตลอดเวลานะคะ เกี่ยวกับคุณไปเก็บเห็ดทานเห็ด
คือ คนอยู่ในป่าในเขาเนี่ยถ้าเขาไม่ชำนาญ เห็ดถ้าเก็บมาขายตลาด ถ้าจับไปในเห็ดที่อันตรายนี่แต่ กินแล้วตายกันทั้งครอบครัว
อืม
วันนี้ก็คิดว่ามันมีอาจารย์มหาลัย
ค่ะ
เทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขาได้ศึกษาเรื่องเห็ดที่กินได้กับเห็ดที่กินไม่ได้น่าสนใจมาก
ค่ะ
ถ้าอาจารย์ท่านชื่อดร.ศิริศักดิ์ บุตรกระจ่าง
ค่ะ
เป็นคนน่ารักมากแล้วก็ท่านให้ความรู้เป็นวิทยาทานดี เราทำให้เราเข้าใจหลายอย่างก็คิดว่า วันนี้อยากจะเอารูปให้ดูว่า ประเภทที่กินได้ไม่ต้องพูดถึงละเอาที่มันกินไม่ได้กินแล้วตายผมคิดว่า
ค่ะ
เห็ดที่กินไม่ได้เนี่ยลองช่วย ซูมให้คนได้ดูบ้างครับ ครับ
นะคะพอจะ
ดูนิดหนึ่งครับเห็ดที่กินไม่ได้
อันนี้คือจากรวบรวมจากงานวิจัยด้วย
จากการวิจัยครับ
ค่ะ
ถ้าดูให้ชัดแล้วว่าจะเห็ด เนี่ยตีนของเห็ดคือตัวเห็ดดอกเห็ดแล้วก็ก้านเห็ดแล้วก็เลขตีนเห็ดเนี่ย
ค่ะ
ถ้าก้านมันผ่าแล้วมันตันคือมันไม่มีรูพลวงเนี่ยอันตรายแหละ
อ๋อ
จับตรงนี้ก่อนนะ
ค่ะ
ท่านเห็นไหมฮะ
คือจริงๆเนี่ยถ้าดูด้วยตาเปล่านี่ดูไม่ออกนะคะ
ไอ ไม่ออกครับแต่ถ้าผ่าดูเขาเรียกว่า
ค่ะ
บ้านคนเหนือเรียกว่าเห็ดไข่ห่านตินตัน
<laughs> ยังไงคะ
ตินตันคือตินมันไม่มีรู
อ๋อตีนเห็ดตัน
มันตัน
ไม่มีรู
มันมีหูเห็ดตินตันนี่กินอันตราย
พรุน ค่ะ
และเห็ดที่ดอกมันเป็นตะข่ายอ่ะ อันนี้พิษสูงมาก
อ๋อ ค่ะ
และเห็ดที่มันเป็นเหมือนมีหนามอ่ะ
ค่ะ
พิษสูงมาก
อ๋อ
ทีนี้พิษเห็ดที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยที่น่ากลัวที่สุดนี่คืออะไรครับ
ค่ะ
คือพิษเห็ดที่ มันออกใหม่ เหมือนไข่ห่าน
ค่ะ
มันไม่รู้ว่ามันตันหรือเปล่า เพราะมันอยู่ในไข่
อ๋อคือตูมๆที่แบบ
ตูมๆเนี่ย
ยังไม่ขึ้นมาเป็นต้นเป็นออกมาเป็นร่มอย่างนั้นยัง
แบบนั้นเลย และราคาแพงด้วย
อ๋อแพงด้วยนะคะ
แพงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการกินเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ
หลายคนบอกว่าแกงเซ็ต เอาข้าวสารใส่ลงไป ถ้าข้าวสารสีดำๆอยากกิน
อืมอันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหม
มีคนเล่าว่า
ค่ะ
แล้วมีจริงไหมอาจารย์ก็บอกว่าอาจจะจริงก็มีเอาช้อนเงิน
ค่ะ
ตักปุ๊บถ้ามันสีมันออกหมองๆห้ามกินด้วยครับ
อืม
ตายนี่นะฮะ
ค่ะ
อาจารย์มันไม่จริง
อ๋ออันนี้ไม่จริงคือ
อาจารย์มันไม่จริง
มีทั้งความเชื่อที่จริงและไม่จริงอย่างนี้เหรอคะ
ไม่จริงเห็ดบางชนิดเนี่ยไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ไม่มีเอา ข้าวสารใส่ก็ขาวจ้ะ
เอาช้อนเงินไปตักก็ไม่หมอง
ก็ไม่เป็นอะไรแต่กินแล้ว
แต่
รักษาไม่ได้เลย
ก็มี
นี่อาจารย์บอกว่าตัวนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิปัญญานี้นะ
ค่ะ
รู้ไว้อันแรกก็เลย ถ้าติ่นทาพวกเนี่ยมันตันข้างในมันตันแล้ว
ค่ะ
จบไปอันหนึ่งแล้วว่ากินไม่ได้
ค่ะ
เห็ดติ่นตันนี่กินไม่ได้ละอันนี้หนึ่งนะอันที่สองนี่
ค่ะ
เวลาเอามาดูเนี่ย เวลามันบานแล้วมาดู เก็บมาปุ๊บไม่มีแมลงอะไรเลย ไม่มีมดไม่มีอะไรเข้ามาอยู่ใกล้เลยเนี่ยอันนี้ก็อันตรายแบบที่สอง
ค่ะ อืม
แบบที่สามเนี่ยต้องศึกษาจากชาวบ้านที่เขาอยู่ บางอย่างเนี่ยอยู่ที่จังหวัดน่านอยู่ที่จังหวัดน่านสีเหลืองถ้านำมาดูอีกทีสีเหลืองไอ้ตัวสีเหลือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตัวเหลืองๆเนี่ยครับเนี่ย โคนมันจะใหญ่มาก
อ่า
ตัวนี้นะฮะตัวนี้
ค่ะ
โคนใหญ่มาก ขนาดข้อแขนเด็กๆใหญ่มาก
โอ้ ค่ะ
พิษตัวนี้เนี่ย มันไปไม่รอดละ ถ้าทานปุ๊บแล้วรักษาไม่หาย
เห็ดในป่าเนี่ยมันมีเยอะมากนะคะคุณลุงคะแล้วก็ซึ่งแน่นอนว่าวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ต้องไปเก็บเห็ดในฤดูกาลเนี่ยเขาเก็บกันมานานแล้วก่อนงานวิจัยจะออกมาเสียอีกก็แสดงว่าจริงๆแล้วชาวบ้านก็มีภูมิปัญญามีวิธีในการดูในการเลือกมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้วเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ทีนี้อาจารย์ท่านมาได้ฝากมาบอกว่าผมไม่ได้เจออาจารย์อีกท่านหนึ่ง ท่านได้กรุณาบอกผมว่า ตอนนี้เราจะเห็นว่าคนต่างชาติเนี่ยเข้ามาสนใจเรื่องเห็ดไทยเยอะ
ค่ะ
เข้ามาดูตามไร่ตามนาตามอะไรเต็มไปหมดเลยนะ อยากจะรู้ว่าไอ้ตัวที่มีพิษมาอยู่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ก็ถามว่าทำไมเขาหาแต่เห็ดพิษ
โอ้คือต่างชาติที่เข้ามาหาเห็ดพิษ
เอาไป หาเห็ดพิษเลย
ค่ะ
แล้วถามว่าหาไปทำไม เขาบอกเขาต้องการสปอร์ไปเพาะเชื้อ และบางอย่างเนี่ยมันสามารถเป็นเชื้อโรค เป็นเชื้อร้ายอ่ะ
ค่ะ
ที่เอาไปฆ่าคนได้
โอ้ย
เป็นอาวุธเลยอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักวิจัยที่เขามีความเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้เนี่ยเขาจะปิดหมดเลยว่าเห็ดเหล่านี้อยู่ที่ไหนเขาปิดหมด
อืม
เขาไม่บอก เพราะฉะนั้นพี่น้องเจ้าบ้านเขาไผ่พระถามก็มันต้องบอกว่าเห็ดนี่มันมีพิษมาอยู่ที่ไหนหัว
ค่ะ
หานี่ก็ไม่ได้กินจะเล่ากันฟังไม่ได้กิน
ค่ะ
ก็อยากจะให้อบต.อยากจะให้เทศบาลและก็อยากจะให้ทางอบจ.ของแต่ละจังหวัดใน8จังหวัดภาคเหนือเราเนี่ย
ค่ะ
ได้ช่วยกันเอา สตางค์แบบต้องนักอ่ะ
ค่ะ
มาให้จ้างมาขอครูบาอาจารย์เราเนี่ยนะไปจัดอบรมให้เจ้าบ้าน ว่าเฮ็ดได้พ่องที่กินได้เฮ็ดได้พ่องที่กินมาได้จะเป็นคุณูปการกับเจ้าบ้านเราขนาดหนักเลย
ค่ะ ความรู้แบบนี้เผยแพร่ในชาวบ้านในชุมชนมากไหมคะ
ครับก็เพิ่นเขียนไว้เลยว่าความรู้ในการจำแนกเห็ดป่ามีพิษกับเห็ดป่าที่กินได้
ค่ะ
เขียนชัดเจนเลย ผมว่าอย่างนี้นะน่าจะต้องไปขอให้มหาลัยเปิ้นพิมพ์
ค่ะ
แล้วก็เอามาแจกให้กับชาวบ้าน
คือถ้าชาวบ้านมีวิถีชีวิตที่จะต้องเก็บเห็ดหาเห็ดทานเห็ดก็น่าจะมีแบบนี้ประจำบ้านเลย
ครับ ผมว่า8จังหวัดภาคเหนือตอนบนนี่นะ
ค่ะ
เชียงรายพะเยาลำปาง แพร่น่าน แล้วก็ลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน
ค่ะ
อุตรดิตถ์เนี่ย9จังหวัดเนี่ย จำเป็นแล้วครับที่จะต้องพิมพ์เอกสารชิ้นนี้ออกมาแจก
อืม
มีประโยชน์มากครับท่านเพราะว่ามันเป็นอย่างซึ่ง หาไปได้อะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิ้ลก็บอกว่าเห็ดหนึ่งเนี่ยถ้าเพาะได้เนี่ยเป็นเศรษฐี คือเห็ดถอบ เห็ดเปราะ
อ๋อเห็ดหอม
เห็ดถอบ
ค่ะ
เห็ดถอบนี่มันมีเห็ดบดีกินบกินบลำอยู่อย่างเปิ้นห้องเห็ดที่เปราะเห็ดหาก
ค่ะ
มันนิ่มๆมันขาวๆมันกินบลำ ไม่อร่อยอ่ะ
ค่ะ
อันนี้มีอย่างเดียวแต่อย่างอื่นมันดีหมด
ค่ะ
แล้วมันเป็นเห็ดที่ว่าถ้าไผ่เพาะได้เนี่ยแล้วประเดี๋ยวเพิ่นบอกเพาะได้กันไร
อืม
ภูมิปัญญาเหล่านี้นะครับเป็นภูมิปัญญาที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อที่จะให้พวกเราเข้าใจว่า เขามีของดีนัก แล้วก็ท้องถิ่นเนี่ยฮะ จำเป็นต้องเอาองค์ความรู้เหล่านี้นะ เนี่ยถ้าพิมพ์หนังสือเล่มนี้เล่มเดียวนะ และประชุมชาวบ้านแจกให้ชาวบ้านพอเพื่อเอาชาวบ้านเอาไปผมคิดว่าไทยหันไทยมาเก็บไว้นี่มันมีแน่นอน
ค่ะ อืม
เป็นภาพสีสวยงามมากแล้วบอกรายละเอียดของพิษหมดเลย แล้วบอกลักษณะได้ว่าลักษณะอย่างใดที่มันเป็นลักษณะพิเศษของมันเนี่ยกระดงมันเป็นอย่างใดอันนี้มันเป็นห้องอะไรอย่างอันนี้จะกินมาได้เนอะอันนี้กินมาได้เนอะ
ค่ะ อืม
เห็ดไข่หั่นตินตันนี่นะมันเป็นอันตรายมากมีหมูกินอย่างนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้ากินแล้วบางอันนี่กินรู้ๆหากอย่างเดียว ท้องเสียแล้วก็อาเจียนอย่างเดียวนะแต่บางอันเนี่ยกินปุ๊บแล้วนะ ท้องเสียก็บาปอตัดใดอะไรอย่างแต่ว่าตาย อย่างเดียว
ค่ะ อืม
อันนี้อันตรายมาก
ค่ะ
ผมเลยคิดว่าแบบเนี้ยน่าที่จะ สอนให้ชาวบ้านน่ะได้เข้าใจเรื่องเหล่านี้
ควรเป็นหน้าที่ของใครคะ
ของท้องถิ่นเลยนะ
อบจอบตผู้ใหญ่กำนันหรือระดับไหนคุณจะริเริ่ม
เขาต้องทำละตอนนี้
ค่ะ
เป็นองค์ความรู้ซึ่งมันได้มีการยกระดับแล้วอะโดยอาจารย์มหาลัย
ค่ะ ค่ะ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าต้องฝาก ท้องถิ่นดู
ค่ะ
เช่นว่าพืชพันธุ์พื้นเมือง
อืม
พันธุ์พื้นถิ่นเนี่ย
ค่ะ
ผักพันธุ์พื้นถิ่นที่สำคัญ ยังไม่เรียกเจ้าไม้ละปูนเนี่ยผักแซวเนี่ยคือผักที่มีรสขมนิดๆบักให้มีอ่ะ
ค่ะ
ทั้งที่เป็น ผักที่มีคุณค่าทางอาหารมาก
อ๋อ
ผักแซว
ค่ะ
เอาล่ะผักหลายๆอย่างเนี่ยผักที่อยู่ตามไร่นา
ค่ะ
ผักแซวผักกุมปลาผักอย่างพวกนี้มันหายไหม พอหายไปปุ๊บแล้วผมว่าลูกหลานจะบัดตันได้หาแล้วจะเสียโอกาสในการทำ
ค่ะ
แล้วบางอย่าง ใช้สารเคมีในนาเยอะ
อ่า
อันนี้อันตรายละแล้วก็ผักเหล่านี้ออกในนาก็กินไม่ได้กินแล้วก็ท้องเสีย
ค่ะ อืม
วันนี้ก็อยากจะเรียกร้องให้พี่น้องชาวบ้านน่ะ มีวิถีชีวิตแบบโบราณ ปลูกพริกกินคนเดียวแล้วปลูกข่าจะไคร้กินคนเดียว
ค่ะ
พริกเดี๋ยวนี้ผักเดี๋ยวนี้มันมีสารพิษเยอะ
ใช่ค่ะ
น่ากลัวมากแล้วก็ที่เอามาขายกันว่าเป็นผักออร์แกนิกอย่างนี้นะ ใช่คือดีนะบางทีไม่ใช่บางทีก็มาจู้กินสตางค์กันขายแป้งเลยเก่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากคือท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยช่วยกันดูแล เพราะว่า วิถีชีวิตของเราเนี่ยมันต้องคือมันคงอยู่ ถ้ามาอั้นแล้วก็บ้านเมืองเราก็จะไปตั้งใดไม่ได้ละ ผมอยากจะอู้เป็นภาษากลางให้พี่น้องเข้าใจตรงกันว่าถ้าสมมุติ มันเกิดสงครามใหญ่ทั่วโลก
อืม
การและคุณจะถอยไปอยู่ยังไง ถ้าคุณไม่มีความพร้อมเรื่องเหล่านี้
อืม
วันนี้เราต้องการตะไคร้สักหัวหนึ่ง
ค่ะ
ข่าสักนิดหนึ่งเนี่ย เราไปซื้อเราไม่ต้องการข่าอะไรต้องการแต่ตะไคร้อย่างเดียวนะ
ค่ะ
เวลาเราซื้อเราต้องซื้อทั้งข่ามาด้วยนะ
มีใบมะกรูดแถมด้วยค่ะ
มีใบแถมมาด้วยเลย5 บาทนะ
ค่ะ
อย่างเนี้ย ถ้าคุณยังยึดถือในวิถีชีวิตโบราณเนี่ยแล้วปลูก ข้างบ้านปลูกในกระถางปลูกอะไรได้หมดเลย
ค่ะ
มีข่ากระถางบ้างไหมมีตะไคร้กระถางบ้างไหมมีชะอมบ้างไหมมีอะไรบ้างไหมผมว่าสิ่งที่มัน ใช้ไม่เยอะในการกินกันของเราเนี่ยปรุงแต่งกลิ่นปรุงแต่งรสหรือพริก
ค่ะ
ขี้หนูพริกสดเนี่ยถ้าเราทำเองกินได้เนี่ยผมคิดว่ามันจะดูแลดีนะ
อืม
ที่ปลูกเยอะๆเนี่ยจำเป็นต้องมียาฆ่าแมลงเพราะต้องการผลผลิตมาก แต่ยาฆ่าแมลงก็ไม่ใช่เลวร้ายนะเพียงแต่ว่าวันนี้มันไม่ระมัดระวังแล้วก็ พ่นยาวันนี้อีก10 วันค่อยเก็บ
ค่ะ
พ่นได้ 3-4 วันคนมาเก็บก็ขายเลยไอ้นี่คือปัญหา
เก็บแล้ว ค่ะ อืม
ทำไมผมเล่นประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะว่าผมเองเนี่ย
ค่ะ
ไปอยู่ในป่าตั้ง5 ปี
ค่ะ
3-4 ปีไม่ได้เห็นเดือนเห็นตะวันอยู่แต่ในป่าอย่างเดียวแล้วก็กินอาหารแห้งกินปลาแห้งตลอดในปลาแห้งเนี่ย สมัยก่อนนะ
ค่ะ
สมัยนี้เนี่ยถ้าจะมีอยู่ก็ต้องว่ากันว่าทำไม่ถูกอ่ะคือกลัวว่าแมงวันจะมาตอมก็ใช้ยาฉีดไปบ้างอะไรไปบ้างมันก็สะสมในเนื้อปลาไอ้เรากินก็สะสมในตัวเรา
อ๋อ ค่ะ
เพราะงั้นวันนี้ผมกินสารพิษไปนิดหน่อยผมรู้แล้วคอผมจะลื่นๆละเพราะผมสะสมพิษไว้ในตัวเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอกินปลาแห้งมาในอดีต
ค่ะ อืม
ถ้าต้มปลาแห้งกินไปเพราะมันมีอาหารแห้งเป็นหลักอยู่ในป่า
ค่ะ
ที่เล่าให้ฟังหมายความว่าวันนี้ผมเป็นห่วงลูกหลานเป็นห่วงพี่น้องประชาชนเนี่ยว่าจะป้องกันตัวเองไม่ได้ เราถูกหลอกมาเยอะแล้ว
ค่ะ
ถูกหลอกมาเยอะผมก็ตกใจไว้เราเชื่อกับคนมาตลอดแล้วก็ วันนี้สื่อ แล้วก็ ทุน แล้วก็กำไรแล้วก็ชีวิตมันเป็นเรื่องเดียวกันนะที่ผูกกันอยู่
ค่ะ
ผมยกตัวอย่าง